ในหน่วยที่2นะครับ เรามาต่อกันในเรื่องของ พัฒนาการด้านสังคม สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ คำว่าสังคมนี่ก็คือการ ดำเนินชีวิต ของแต่ละชนชั้น สำหรับ รัตนโกสินทร์ตอนต้นนี่ก็มี กลุ่มนะครับชนชั้นพระมหากษัตริย์พระราชวงศ์ ขุนนาง อันนี้จะเป็นชนชั้นปกครองนะครับแล้วก็ไพร่ แล้วก็ทาสนะครับผู้ที่ ชนชั้นที่ถูกปกครองรวมทั้ง นะอีกกลุ่มนะกลุ่มสังคมที่เป็นพระภิกษุสงฆ์ นะรายละเอียดใน ด้านพัฒนาการสังคมที่หยิบยกมาในสำหรับ เล่มนี้เนี่ย นะขึ้นด้วยคำว่าระบบศักดินา นะหมายถึงอำนาจหรือสิทธิ ที่พระเจ้าแผ่นดินพระราชทานให้ แก่ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน ตามศักดิ์ของแต่ละคนนะเดิมเป็นการถือครองที่ดินจำนวนไร่ ต่อมาใช้เป็นนะครับเป็นการกำหนดสถานะสิทธิหน้าที่ และความรับผิดชอบของคนในสังคม นะโดยยกตัวอย่างเช่นนะครับพระมหาอุปราชมีศักดินา 100,000 เจ้าพระยาก็ 10,000 ไพร่ มีศักดินาตั้งแต่10ถึง25ทาส <coughs> มีศักดินา5นะครับนี่คือยกตัวอย่างนะครับส่วนรายละเอียด นะไล่มาตั้งแต่พระมหากษัตริย์ก็คือเป็นสมมุติเทพ นะก็เป็นระบบ ที่ ใช้ ในการปกครองนะครับเป็นประมุขสูงสุด นำความเชื่อหลักธรรมราชา นะในศาสนาพราหมณ์ ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับ ชนชั้นปกครองที่ นะลำดับต่อมาก็จะเป็นพระราชวงศ์ ซึ่งมีสกุลยศกับอิสริยยศนะ สามตำแหน่งด้วยกันมีเจ้าฟ้าพระองค์เจ้า แล้วก็หม่อมเจ้า นะนี่คือ ลองลงมาเนี่ยนะครับเจ้าฟ้า ซึ่งได้รับพระราชทานนะครับ ให้เป็นยศนะกรมสมเด็จพระ กรมพระ นะ กรมหลวง กรมขุน แล้วก็กรมหมื่นนะอันนี้คือตั้งแต่ยศที่สูงสุดไล่ลงมาตามลำดับ นะครับอันนี้ก็โดยย่อมีศักดินาก็ตามนี้นะครับส่วน ขุนนาง นะขุนนางก็จะมี ยศมีศักดินามีราชทินานามมีตำแหน่ง นะ เรียงลำดับเช่นกันนะครับขุนนางระดับสูงหรือระดับบนเนี่ย ก็ได้รับการแต่งตั้งนี่นะครับมีศักดินาตั้งแต่400ขึ้นไป นะ ถึง 10,000 นะครับถ้าเป็นขุนนางระดับล่างที่ไม่ได้รับการแต่งตั้งเนี่ย ก็จะมี น่าจะมี ยศนะครับตั้งแต่เสนาบดีคืออธิบายอย่างนี้นะครับเมื่อกี้ภาพไม่ชัดจะมีศักดินาเนี่ยขุนนางนะครับจะมีศักดินาตั้ง ต่ำกว่า400ลงมาแต่ไม่ถึง25นะครับซึ่งในสมัยรัตนโกสินทร์ต้นๆเนี่ย ขุนนางตั้งแต่เจ้าพญา นะมีเจ้าพญานะครับ มีพญา มีพระมีหลวงมีขุนมีหมื่นและพันลดหลั่นตามลำดับ อันนี้รายละเอียดมันคือไล่ไปตามลำดับนะคล้ายๆกัน นะกับราชวงศ์นะครับ เขามีกำกับไว้อย่างนี้นะครับว่าขุนนางที่มีศักดินาตั้งแต่400ขึ้นไป นะรวมทั้งบุตรเนี่ยจะได้รับการยกเว้น จากการสัก นะจากการสัก และถูกเกณฑ์แรงงานนะการสักในสมัยนั้นก็คือเป็นการระบุ สถานะของบุคคลเลยนะมันจะอยู่ติดตัวนะอยู่ติดตัวไป นะจน สิ้นอายุขัยเลยนะครับต่อมาเป็นไพร่ ไพร่ก็มีสองประเภทครับไพร่หลวง นะ ชายฉกรรจ์อายุ18 ปีขึ้นไปนะครับ ก็อันนี้ก็จะไปสังกัดตามกรมกองต่างๆที่คัดเลือกไปกับไพร่สมนะไพร่สม ก็ เป็นชายฉกรรจ์ซึ่ง ผ่านการสักแล้ว นะ พระราชทานให้กับมูลนายนะครับพระมหากษัตริย์พระราชทานให้กับมูลนาย ในส่วนของศักดินาก็10 ถึง 15นะครับก็ ขึ้นทะเบียนตามภูมิลำเนาของตนนะไพร่มีสองประเภทนะครับไพร่หลวงกับไพร่สมไพร่หลวงอย่างนี้ก็คือสังกัดกรมกองขึ้นตรงกับพระมหากษัตริย์ แต่ถ้าเป็นไพร่สมนี่จะสังกัดมูลนาย นะครับจะอยู่กับเจ้านาย นะก็มันมีเพิ่มเติมนะครับที่เรียนกันมาเป็นความรู้ที่ ตั้งแต่ สมัยอยุธยาเนี่ยนะครับ นะไพร่หลวงที่ไม่เข้าไป นะถึงเวลาต้องเกณฑ์แรงงานแล้วไม่ว่างเข้าไปไม่สะดวกเข้าไปก็จะส่งของมีค่าอะไรไปแทนเนี่ยเขาก็จะเรียกไพร่หลวงพวกนี้ว่าไพร่ส่วยนะครับแต่ไม่นับรวมว่าเป็นไพร่ประเภทที่3นะเป็นไพร่หลวง ที่ส่งของไปแทนแรงงานตัวเองนะเขาเรียกไพร่ส่วยนะครับไพร่ส่วยก็คือไพร่หลวงนะเพราะว่าสังกัดกับกรมกองนะแต่ถ้าไพร่สมเนี่ยจะสังกัดกับมูลนาย นะครับแล้วก็ชนชั้นที่ถูกปกครอง นะไม่มีอิสรภาพนะครับนี้ก็ เป็นทาสนะชนชั้นทาสซึ่ง ตรงย่อหน้าแรกก็ มีศักดินาด้วยนะครับมีศักดินา5 ไร่ นะแล้วก็พระภิกษุ นะได้รับการยกเว้น ไม่ต้องเกณฑ์แรงงาน นะครับนี่ก็มีพระสังฆราชเป็นประมุข นะโดยย่อนะครับเขาก็สรุปว่าสภาพสังคมสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เป็นสังคมศักดินานะก็องค์ประกอบ ตามโครงสร้างสมัยตั้งแต่อยุธยามานะดูเรื่องต่อไปนะครับ เรื่องต่อไปจะเป็น ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นี่นะ ซึ่ง เอาย่อๆนะครับความเป็น ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ย ระหว่างประเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการสร้างความมั่นคงนะเพราะว่าสถาปนาหลังจากที่ สูญเสียเอกราชไปตั้งแต่สมัยอยุธยา นะครับเมื่อมีการกอบกู้เอกราชในสมัยธนบุรีแล้วก็ยังมีข้าศึกอยู่ นะโดยย่อๆนี่นะครับมีเขาเรียกว่ารัฐเพื่อนบ้าน นะก็มีการทำสงคราม นะเพื่อ ไม่ให้ มีการลุกลานกันอีกนะที่ เด่นๆใน เนื้อหานี้จะเป็น กับ พม่านะครับ เรียกว่าสงครามเก้าทัพ นะรายละเอียดก็จะ เป็นสรุปในหน้านี้ นะสงครามเก้าทัพเนี่ยถ้าเราดู แผนผังนะครับตัวสีดำนี่คือเก้าทัพ นะ ของ ทางฝั่งพม่านะครับ แต่ถ้าเป็นตัวสีแดงนี่จะเป็นทัพของไทยทัพหลวง นะคำว่าเก้าทัพก็ต้องเอาพม่าก่อน นะครับทัพที่หนึ่ง ก็ นะเข้ามาทาง ปากใต้ นะทางชุมพรสงขลา นะทัพที่1นะครับ ทัพที่2มาทางเมืองทวายราชบุรีนะจนถึงเพชรบุรีชุมพรเลย นะทัพที่3มาทางเหนือนะครับทางเหนือ เชียงแสนลำปางนี่นะครับทัพที่4ถึง8ก็มาทางด่านเจดีย์3องค์ นะครับซึ่งระบุว่าทัพหลวงเนี่ยเป็น ของพระเจ้าประดุงนะแล้วก็ทัพที่9เข้ามาทางเหนือเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ดู ตามเนื้อหาในหน้านี้แหละ นะมี9ทัพนะในโครงสร้างเนี่ย <coughs> ก็คือไล่มาตั้งแต่เหนือจดใต้เลย นะของไทยมีกี่ทัพครับของไทยมี4ทัพนี่ นะโดยการ วาง กองกำลังเพื่อที่จะ ต้านทาน นะ ทัพที่1 <coughs> นะครับ นครสวรรค์นะฮะกรมหลวงอนุรักษ์เทเวศนะเจ้าฟ้ากรมหลวงนะครับ ทัพที่2สมเด็จกรมพระราชวังบวร นี่นะครับ ไปทาง การนะกาญจนบุรีด่านเจดีย์3องค์ นะทัพที่3นี่จะเป็น เจ้าพระยาธรรมากับเจ้าพระยายมราช นะครับอยู่ที่เมืองทวายอันนี้เป็นโดดทางใต้นะกองป้องกันเมืองทางตอนใต้ แล้วก็มีทัพหลวง ครับซึ่งจะเป็นกองหนุน นะคอยช่วยได้ทั้ง3ทัพนี่นะว่าถ้า เพียงพำอันไหนก็จะเอาทัพหลวงไปเติมแต่เราดูที่สัดส่วนจำนวนนี่นะครับ 15,000 30,000 5,000 50,000 เองนะครับรวมทัพหลวงอีก 20,000 ก็ 70,000 นะ 70,000 แต่ว่าดูของพม่านะครับ ของพม่า อันนี้ 35,000 5,000 87,000 แค่กองทัพที่4ถึง8นี่ก็เยอะกว่าแล้วนะครับ แต่ดูรวมทั้งหมดนะอันนี้อีก 10,000 เป็นแสนนะครับเป็นแสน นะในช่วงเวลานี้นะครับก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ ที่สำคัญเลยนะ ครั้งแรกที่ทุ่งลาดหญ้ากาญจนบุรี นะครับถือว่าสำคัญที่สุดนะ แล้วก็ นะ กองทัพไทยก็สามารถตรึง กองกำลังได้นะครับตลอดแนวเขาบรรทัด นะรายละเอียดก็มีการรบกันนะครับทางตอน ด่านบ้องตี้นะอันนี้ ระบุว่าสมเด็จกรมพระราชวังบวรนะครับซึ่งเสร็จศึกจากทุ่งลาดหญ้า ก็เข้ามานะมาที่บ้องตี้ด้วย พม่าแตกหนีเลยนะครับนะมาเป็นทางหัวเมืองทางเหนือ นะพม่าเนี่ยเข้ามาทางพิษณุโลก ลำปาง พญากาวิละเจ้าเมืองนะครับ ก็ ป้องกันไว้ได้แล้วก็ มีทัพจาก เมืองหลวงเนี่ยส่งกำลังไปช่วยพม่าแพ้อีกนะครับแล้วก็มาครั้งที่4ทางตอนใต้ ที่เด่นๆทางตอนใต้ก็คือที่เมืองถลางนะครับก็คือเกาะภูเก็ต นะ ภรรยาของพญาถลางกับนางมุก นะครับรู้จักกันในสมัยเราเรียนตั้งแต่ประถมนะครับท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรเนี่ยสมัยนี้นะครับสมัยนี้ นะก็ โดยย่อนะครับสงคราม9ทัพ ทัพพม่า9ทัพทัพไทย4ทัพนะสัดส่วน ของ กองกำลังก็สู้กันไม่ได้นะครับของเราน้อยกว่าเยอะเลยนะครับสงครามที่สำคัญก็ยกมาให้4ครั้ง ก็มีทุ่งลาดหญ้านะครับสำคัญที่สุดนะที่สามารถตึงกำลังได้ตลอดแนว เขาบรรทัดนะอันนี้ก็เป็นพระปรีชาสามารถ นะครับในการวาง ตำราพิชัยสงครามแล้วก็ กองแม่ทัพต่างๆที่เข้มแข็ง นะต่อไปนะครับ เรื่องของ ความสัมพันธ์ กับหัวเมืองต่างๆนะอันนี้ก็เป็นความรู้ที่เราสรุปได้นะครับไล่มานะล้านนามอญเขมรมาลายู นะก็ส่วนใหญ่ก็เราก็ไป แสดง นะครับความเป็นอาณาจักรไทย แล้วก็ มีการ ยอมรับในสถานภาพของ ราชวงศ์จักรี นะโดยย่อนะครับโดยย่อแล้วก็ มีการส่งเครื่องราชบรรณาการกันนะครับก็เราก็เข้าใจกันในเป็นหัวเมืองประเทศราชนะประมาณนี้ กับจีนนะครับกับจีนนี่คือ การค้าขาย เครื่องราชบรรณาการตามระบบเดิมแบบเดียวกับอยุธยา นะกับชาติตะวันตก นะอันนี้ก็จะมีทำให้เปลี่ยนประวัติศาสตร์นะในเวลาต่อมานะครับอันนี้ช่วงของสมัยตอนต้น นะมาดูของจีนนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยนะคนจีนอพยพเข้ามานะเป็นจำนวนมาก ในเนื้อหาก็จะบอกว่า มีปัญหาภายในเมืองจีนเองนะชาวบ้านก็ลี้ภัยมา มีสภาพธรรมชาตินะที่ เป็นภัยพิบัติแล้วก็ที่สำคัญคือประชากรเริ่มเยอะขึ้นนะครับคนจีนก็อพยพเข้ามานี่เป็นประวัติศาสตร์ เข้ามาไทยเพราะว่ามีความอุดมสมบูรณ์ นะอพยพเข้ามาในไทยเนี่ยก็นั่งเรือสำเภาเข้ามา แล้วก็มา ทำการค้า นะมาประกอบอาชีพในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนี่ ก็เมื่อมาตั้งเมืองหลวงทางฝั่งตะวันออก นะที่เป็นเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ย นะคนจีนส่วนใหญ่ก็เคยอยู่บริเวณนี้ก็ไปรวมกันนะครับเป็นชุมชนที่เรียกว่าสำเพ็ง นี่นะเรียกว่าสำเพ็งก็เพราะนั้นจะเป็น ดั้งเดิมเลยศูนย์กลางของชาวจีน ชน เชื้อสายจีนในสมัยเริ่มแรกที่อพยพเข้ามา ผลของการอพยพนะครับผลของการอพยพ ก็ ด้านการเพิ่มกำลังคน นะมีประชากรเพิ่มนะครับมีส่วนหนึ่ง ในประเทศไทย นะทำให้การประกอบกิจการค้าต่างๆเนี่ย ก็มี จำนวนของผู้ใช้แรงงานได้เยอะขึ้น นะเขาก็มีการแต่งตั้งนะครับหลวง ราชกัปปิตัน นะเจ้าเมืองภูเก็ตในสมัยรัชกาลที่3นะอันนี้เป็นลักษณะ คือคนจีนนะคนจีนนะครับ ซึ่ง ได้มีส่วนช่วย นะส่วนช่วยในการ พัฒนากำลังด้านการทหาร มาด้านการปกครอง ด้านการปกครองมีตัวอย่างเหมือนกันนะครับ ชาวจีนอพยพชื่อเหยียง ซึ่ง ได้เป็นต้นตระกูลณสงขลาในเวลาต่อมา นี่นะครับแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับท้องถิ่นไทย นะชื่อนะครับคอซิมบี้ณระนอง นะครับ ชื่อพญารัศดานุประดิษฐ์มหิศร ภักดีเจ้าเมืองตรัง นะนี่เป็นรายละเอียดนะครับต้นตระกูลต้นสกุลณระนองก็เป็นเชื้อสายจีน นำยางพาราเข้ามาปลูกในไทยเป็นคนแรก นะอันนี้ด้านการปกครองนะครับด้านการปกครองด้านเศรษฐกิจ ก็จะเป็น เจ้าภาษีนากร นะ ในสมัยนั้นนะครับต้นตระกูลณสงขลา นะดูแลนะครับเพื่อการค้านะช่วงนี้เฟื่องฟู นะของเศรษฐกิจ สังคมนะครับสังคมอันนี้ก็กลุ่มชาวจีนเข้ามาเยอะขึ้นมันก็จะมีการ เขาเรียกว่าสมาคมลับ นะพวกชาวจีนบางทีก็ คือ เขาปกครองกันเองนะอยู่ในต่างแดนต่างถิ่นในบ้านเราก็มีการรวมตัวเป็นอั้งยี่ นะอั้งยี่สมาคมลับมีการรับรองซื้อขายฝิ่น ทางการก็ปราบนะครับอันนี้เกี่ยวกับด้านสังคม มันมีการเขาเรียกก็เป็นปัญหาทั่วไปปัญหาอาชญากรรมปัญหาเรื่องของยาเสพติด นะอันนี้ คือส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับที่เรียกว่า ผลของการอพยพเข้ามาของชาวจีน นะก็จำอย่างนี้นะครับสรุปอีกรอบนึงก็ได้นะครับด้านการเพิ่มกำลังคน คนจีนเข้ามาเยอะขึ้นนะก็ประชากรเราก็เยอะขึ้น นะครับเข้ามาอยู่ในบ้านเรา นะมีการแต่งตั้งเจ้าเมือง นะก็อันนี้ก็จะเป็น หลวงราชกัปปิตันนะด้านการปกครองก็ ท่านคอซิมบี้นรนอง เชื้อสายจีนนะครับด้านเศรษฐกิจ ก็ตระกูลณสงขลา เจ้าภาษีนายอากรนะครับแล้วก็ด้านสังคมอันนี้ก็จะพูดในเรื่องของสมาคมลับอั้งยี่ ผลกระทบนะครับผลกระทบ ต่อไป นะ ก็การจัดระเบียบนะครับมีการ กำหนดเงินผูกปี้ นะเงินภาษีพิเศษที่เรียกเก็บจากชาวจีนแทนการเกณฑ์แรงงาน นะก็คือเข้ามาแล้วก็เสียภาษี เรียกว่าเงินผูกปี้ นะครับ อันนี้นะ แล้วก็มี การดูแล นะครับให้ เจ้าหน้าที่ของเมืองที่เป็นชาวจีน นะจะได้ดูแลกันสื่อสารกันง่ายขึ้น แล้วก็คอยกวดขันเรื่องการลงทุน นะควบคุมไม่ให้มีการเกิดเหตุรุนแรง แล้วก็ที่ยกตัวอย่างอันนี้จะไปจนถึงรัชกาลที่5เลยนะครับที่ได้ตั้งเป็นสโมสรการค้า นะแล้วก็พัฒนาจนถึงปัจจุบันก็จะเป็นคนไทยนะครับคนไทยลูกหลานชาวจีนที่มาอยู่เนี่ยก็เป็นคนไทย นะสัญชาติไทยเชื้อสายจีนนะก็ดูกันแต่ละ ตระกูลแต่ละครอบครัวที่สืบทอดกันมานะอันนี้คือที่มานะครับซึ่งเข้ามาก่อนหน้าก็เข้ามาแล้วนะครับแต่คือในช่วง หลังสงคราม เก้าทัพนะหรือว่าในช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นก็มีรายละเอียดเด่นชัดขึ้น เนี่ยนะครับเงินผูกปี้ ที่ระบุไว้ นะ แล้วก็ตอนท้ายนะครับตอนท้ายจะเป็น พระราชกรณียกิจโดยย่อของ รัชกาลที่1รัชกาลที่2และก็รัชกาลที่3นะครับก็จะเอาข้อเด่นๆโดยสรุปให้แล้วกันนะครับ นะก็จะมี การตรากฎหมายตราสามดวงนี่นะสงครามเก้าทัพ นะครับแล้วก็พระราชประวัติ เสด็จสวรรคตนี่ก็เมื่อปี 2352 พระชนมายุได้ 72 พรรษา นะครับมีบุคคลที่ เป็น พระเชษฐา พระอนุชานะครับรัชกาลที่1เป็นพระเชษฐา นะกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ นี่เป็น สู้ คู่เคียงบ่าเคียงไหล รัชกาลที่1เลย นะครับเป็นบุคคลสำคัญ นะที่สำคัญที่สุดนะ แล้วก็ ดูหน้าต่อมา เป็นรัชกาลที่2นะครับพระบาทสมเด็จพุทธเลิศหล้านภาลัย นะพระองค์นี้ก็ มี พระราชกรณียกิจที่สำคัญ ในการสืบทอด นะครับราชวงศ์จักรีต่อมา โดยที่ มี การพัฒนาประเทศนะครับมีการส่งเสริม ให้ ชาวบ้านเนี่ยนะอันนี้ขัวมอญอพยพเข้ามานะให้ตั้งถิ่นฐานภูมิลำเนา แล้วก็ มีการออกกฎหมายห้ามสูบฝิ่น นะที่เด่นๆของพระองค์นะรัชกาลที่2นี่จะเป็นเรื่องศิลปวัฒนธรรม นะที่ ได้ ทรง มีพระปรีชาสามารถนะด้านแต่งวรรณกรรมด้านพระราชนิพนธ์บทละคร นี่นะโดยย่อ นะบทละครอิเหนา นะ นับเป็นวรรณกรรมที่ดีที่สุดของรัชกาลนี้นี่ระบุไว้เลยนะครับ มีบทละครสังทองคาวี นะแล้วก็ มีพระราชทานนาม นะสอสายฟ้าฟาด ซึ่ง พระองค์ได้ เป็นผู้สร้างนะทรงสร้าง ด้วย ไว้เป็นคู่พระหัตถ์เลย นะพระองค์ก็ มีความสนใจในดนตรีไทยด้วยนะครับ อันนี้โดยย่อนะรายละเอียด นะครับ56 พรรษานะครับสวรรคตเมื่อ 21 กรกฎาคม 2367 แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นรัชกาลที่ 3 นะครับช่วงท้ายของบท นี่นะครับ พระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว นะในเนื้อหาที่เรา เรียนมาเนี่ยคือ สมัย ก่อนที่ยัง ไม่ได้ครองราชย์ก็จะ พระองค์ก็จะเป็นคลังสินค้า นะครับกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์เนี่ยนะครับ แล้วก็ เด่นในเรื่องการค้านะครับสำหรับรัชกาลที่ 3 ทรงแต่งสำเภา แล้วก็ได้ให้สร้างเนี่ยให้สร้างสำเภาจีน ไว้ที่วัดยานนาวา นะ เพื่อ ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ว่าเรือสำเภาโครงสร้างจะเป็นประมาณอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ สนพระทัยในเรื่องของ การแพทย์ด้วย จะมีระบุเอาไว้นะครับว่าได้ให้จารึก เรื่องของตำราแพทย์แผนไทยตำราแพทย์แผนโบราณ นะวิชาแพทย์ลงบนแผ่นศิลา นะครับติดไว้ตามศาลาลายรอบพระอุโบสถ บริเวณวัดพระเชตุพน วิมลมังคลาราม นะอันนี้ก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับรายละเอียดในอันนี้ครูให้เป็นหัวข้อหลักๆนะโดยสรุปนะของสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น นะ แล้วก็ช่วงท้ายนะตามคำถามท้ายหน่วยพวกนี้นะครับก็เป็น แนวทางในการสอบ นะเก็บคะแนนได้เหมือนกันนะครับเรื่องของการย้ายราชธานี มาอยู่ฝั่ง ตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจัยความเจริญรุ่งเรืองความมั่นคง แล้วก็การติดต่อค้าขาย นะครับตรงนี้มีสนธิสัญญาด้วย นะสนธิสัญญาชื่อว่าสนธิสัญญาเบอร์นี่นะครับซึ่งเข้ามาในสมัยรัชกาลที่3นะก็จะอยู่เนื้อหาในเล่มนี้แหละ นะแต่ว่าที่มีผลกระทบโดยตรง ในเรื่องการเปลี่ยนแปลงระบบต่างๆเนี่ยจะเป็นสนธิสัญญาเบลริงนะซึ่งจะอยู่ในบทต่อไป นะครับสนธิสัญญาเบอร์นี่ก็จะมีรายละเอียด ที่คือทางการเปิดประเทศของเราเนี่ย ก็ ยังไม่ได้ ขึ้น เกี่ยวเนื่องจากสนธิสัญญานี้เท่าไหร่ นะครับก็ไม่ได้ลงรายละเอียดให้มากนะ แต่ที่ จะเด่นๆจริงๆในเรื่องของทำให้ ประเทศเราเนี่ยมีการเปิดประเทศโดยสมบูรณ์มีการปฏิรูปประเทศเนี่ยจะเป็นสนธิสัญญาในเวลาต่อมาชื่อว่าสนธิสัญญาเบาริงมากกว่า นะอันนี้ข้อ คำถามนะครับคำถามท้ายหน่วยในเรื่องทั่วไปก็เป็นแนวในการทำสอบ นะ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยนะครับในสมัยตอนต้น ก็จะเกี่ยวกับเรื่องการทำสงครามแล้วก็ สงครามเก้าทัพนะแล้วก็ พระมหากษัตริย์นะบทบาทต่างๆตามพระราชกรณียกิจเมื่อสักครู่ นะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ขยายความอีกครั้งหนึ่งในห้องเรียน นะสำหรับ หน่วยที่2นะครับแล้วเดี๋ยวก็รอดูเนื้อหาต่อไปนะครับในหน่วยต่อไป ครับสวัสดีครับ